ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมารีวิวกิจกรรมสายฟรีอีกแล้วนะครับเนาะเป็นกิจกรรมเพชรม่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเร็วๆนี้นะครับเนาะเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับพี่ก็เลยแบบว่ารีบมารีวิวเลยนะครับที่สำคัญพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามี skin หมัดแลกได้แบบฟรีๆด้วยนะครับแล้วก็มีของฟรีแลกได้แบบเยอะๆมากมายเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีคงชอบแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกคนเคยได้เล่นแน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมเพชรม่วงนะครับที่แบบว่าเคยอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าครั้งนี้นะครับก็ วันนี้พี่จะมาสุ่มรหัส Free Fire ไม่มีเกลืองบ หนึ่งร้อย บาทนะครับมาดูนะครับว่าพี่จะได้รหัสอะไรนะครับน้องๆมาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ได้ในส่วนของรหัสหมวก F นะครับส่วนรหัสจะอยู่ด้านล่างตรงที่เราสุ่มเลยนะครับแล้วก็เราไปรีวิวรหัสกันดีกว่านะครับเนาะโอ้โหก็ได้คุ้มจริงๆนะครับก็เป็นประมาณเลยนะครับถ้าคนไหนสนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดเข้ามาสุ่มแบบพี่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าเว็บนุกเกอร์โซนแจกวันละสิบ ไอ ดี แถมมีเครดิตด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกดเข้ามาสุ่มได้เลยนะครับทุกคนจะอัปเดตกลับมานะครับเนาะหนึ่งปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับก็กำลังจะกลับมานะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็เลยบอกว่าจะมารีวิวเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับจะมีกิจกรรมหรือว่ามีไอเทมเด็ดๆหรือเปล่านะครับที่ให้เราได้แลกนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนต้องตกใจแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนจะสามารถแลกได้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะที่สำคัญก็คือมี skin หมัดด้วยนะครับที่แบบว่าสามารถแลกได้นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่ก่อนอื่นพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้คลิปนี้มีการแจกเพชรหรือว่าบัตร Garena ด้วยนะครับเนาะถ้าคนไหนเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับตามสัญญาเลยนะครับเนาะถ้าคลิปไหนถึง ห้าพัน คนดูพี่มาแจกนะครับก็มีหลายคลิปที่ถึงนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่าจะมาแจกบัตร Garena ฟรีๆสองรางวัลละกันนะครับเนาะรางวัลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทละกันนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะในคลิปนี้นะครับก็ดูดีๆแล้วกันนะครับเนาะมีแจกแน่นอนนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็กิจกรรมเพชรม่วงนะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะเซิร์ฟแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นเซิร์ฟนอกนะครับหรือว่าเซิร์ฟปากีสถานนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะวันนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกนะครับน้องๆเราก็หลายๆเซิร์ฟนะครับเนาะก็ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะก็คือ จะได้เล่นแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับน้องๆก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับเนาะทุกคนก็เตรียมละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมเพชรม่วงนะครับเราจะได้ทำภารกิจนะครับเนาะเพื่อรับเพชรม่วงนะครับเนาะก็จะประมาณเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมเพชรม่วงหรือว่าอยากเล่นกิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่เล่นก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็ถือว่าวันนี้พี่จะรีวิวสองเซิร์ฟละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าแต่ละเซิร์ฟนะครับเนาะจะไม่เหมือนกันนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไอเทมแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนใดนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีนะครับก็คือเซิร์ฟแรกนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของเซิร์ฟปากีสถานนะครับที่แบบว่าเซิร์ฟนี้นะครับหรือว่าไอเทมแบบนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเหมือนกันนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับน้องๆก็จะมีทางด้านของท่าทางเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าเราสามารถเลือกแลกได้นะครับเนาะก็มีทั้งถาวรแล้วก็ไม่ถาวรนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ถาวรก็มีนะครับเนาะเราก็มีไม่ถาวรด้วยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าจะเป็นแบบว่าสำหรับสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับเนาะเพราะว่าถ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้ท่าทางก็คือจะมีให้แลกแบบถาวรนะครับเนาะแต่ถ้ามีเพชรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือเราจะได้เพิ่มเพชรเข้าไปนะครับเนาะก็ยกตัวอย่างนี่เลยนะครับเนาะท่าทางตัวนี้นะครับมีเพชรประมาณสี่เพชรข้างหลังประมาณนี้นะครับก็คือแบบว่าต้องได้เพิ่มเพชรเข้าไปสี่เพชรนะครับเนาะถึงสามารถแลกได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยครับเนาะพี่คงไม่อธิบายยากนะครับเพราะว่าทุกคนเคยเล่นมาทั้งหมดแล้วนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็เคยอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับวันนี้พี่แค่มารีวิวในส่วนของไอเทมนะครับที่จะเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็มีทางด้านของชุดท่าทางเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าให้เราได้แลกนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีคงชอบแน่นอนนะครับเนาะขนาดพี่ยังชอบเลยนะครับเพราะว่าท่าทางแต่ละท่าทางนะครับเนาะก็คือถ้าเราไปซื้อนะครับวงน้องไม่ต่ำกว่าสองร้อยเพชรแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าแต่ละท่าทางนะครับเนาะก็มีแต่ละท่าทางนะครับเนาะก็คือมีแต่ท่าทางใช้เพชรทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแต่เราสามารถแลกได้ด้วยเพชรม่วงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนรอคอยนะครับเนาะพี่ก็รอคอยเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมประมาณนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นแต่ละท่าทางนะครับเนาะมีซุดด้วยนะครับเนาะเราก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเนาะเราก็สัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนะครับเนาะก็คือมีทั้ง skin นะครับเนาะเราก็มีทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับวงน้องแต่ส่วนมากจะเป็นทางด้านของ skin นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่า skin นะครับเนาะมาแจกให้แบบฟรีๆประมาณนี้นะครับเนาะก็คือไม่ได้ใช้เพชรเลยนะครับเนาะเพียงแค่เราสะสมโทเค็นนะครับแล้วก็มาแลกได้เลยนะครับเนาะสำหรับ skin นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคุณนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคุณนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคุณนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ skin นก skin ลิงนะครับเนาะหรือว่า skin เสือนะครับเนาะแล้วก็ มีทางด้านของ skin หมาจิ้งจอกด้วยนะครับเนาะก็มนุษย์ต่างดาวก็มีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆมีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วที่สำคัญก็คือในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็สามารถแลกได้เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับ skin ประมาณนี้นะครับเนาะก็มีหก skin ให้เราแลกนะครับเนาะที่จริงมีสัตว์เลี้ยงให้เราแลกด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับก็สามารถแลกสัตว์เลี้ยงได้นะครับเนาะแล้วก็มาแลก skin ได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับของฟรีนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนนะครับเนาะสำหรับของฟรีๆประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมเพชรม่วงนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกระเป๋าสเก็ตบอร์ดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทั่วไปนะครับเนาะแล้วก็อีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเซิร์ฟนี้นะครับเนาะก็คือโคตรสุดเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซิร์ฟนะครับเนาะที่แบบว่าพี่นะครับเนาะคิดว่าแบบนี้ไม่ไม่เข้าไทยแน่นอนนะครับเนาะจะมีแค่เซิร์ฟนอกแน่นอนนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราถ้าเป็นแบบนี้นะครับเนาะไม่เข้าแน่นอนนะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยครับเนาะเซิร์ฟนี้ที่พี่รีวิวนะครับก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะก็มีสามชุดนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็สามชุดนี้นะครับเนาะที่จะเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเนาะเพียงแค่เรามี skin นะครับเนาะไม่ใช่มี skin นะครับเนาะเพียงแค่เรามีเพชรม่วงนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรม่วงนะครับเนาะก็สามารถแลกแบบถาวรได้นะครับเนาะแล้วที่สำคัญก็คือมีทางด้านของ skin หมัดด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีท่าทางเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าเราสามารถแลกได้นะครับเนาะที่สำคัญก็มีทางด้านของ ice wall ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถแลกได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะเราก็โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมฟรีๆนะครับเนาะหรือว่า skin หมัดฟรีๆนะครับเนาะเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องก็ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องแต่ละสุดนะครับเนาะเราสามารถแลกได้นะครับเนาะแล้วก็ skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นะครับก็คือไม่ใช่ไก่กาเลยนะครับก็เป็น skin ปืนที่มีสถานะนะครับเนาะแล้วก็ skin หมัดตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นหมัดน้ำแข็งนะครับเราก็จะมีทางด้านของ ice wall แบบนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องก็มีคลิปหลุดนะครับเนาะมาจากต่างประเทศนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเนาะเราก็ไหนๆก็มาแล้วนะครับก็ตามที่พี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะมีการแจกบัตร Garena ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยเลยครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าแจกบัตร Garena ฟรีๆนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าคลิปไหนถึง ห้าพัน คนดูมาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับก็มีหลายคลิปนะครับที่ถึงนะครับวันนี้พี่ก็เลยแบบว่ามาแจกตามสัญญานะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้ละกันนะครับวงน้อง นี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเลขบัตร Garena นะครับเนาะสองรางวัลนะครับวงน้องรางวัลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเนาะถ้าเรียกง่ายๆก็คือรางวัลละ ห้าร้อย เพชรนะครับเนาะก็เรียกไปใส่ได้เลยนะครับวงน้องเอาไปช็อปเอาไปเล่นกันได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆคลิปนี้นะครับจะมีผู้โชคดีนะครับเนาะสองคนแน่นอนนะครับเพราะว่าหนึ่งบัตรนะครับหรือว่าหนึ่งเลขบัตรกันเลยนะครับเนาะจะใส่ได้หนึ่งคนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็พี่แจกบัตร Garena นะครับแล้วก็มารีวิวหรือว่ารายงานนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมเพชรม่วงตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะเข้ามาถึงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าได้ทั้งบัตรฟรีๆได้ทั้งรู้กิจกรรมนะครับเนาะช่องดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับอยากสนับสนุนอันนี้สำคัญเลยนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนนะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับถ้าผู้ติดตามนะครับเนาะหรือว่าถ้าผู้ไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะเข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับถ้าคลิปไม่ได้คลิปไม่แจ้งเตือนฝากกดกระดิ่งคนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย